ทำไมไม่โอน ไหนบอกว่าจะโอนก็ยังไม่โอนเงียบคืออะไร
อยู่ดีๆก็หายไลน์ไม่ตอบ
ช่วยบอกได้ไหมคะว่าเมริทำพลาดที่ตรงไหน
ไม่รู้ทำไม อยู่ดีๆก็น้องฉันพลาดตรงไหน
ฮัลโหลค่ะ ร้านผิวสวยหน้าใสสบายใจสบายใจ สั่งซื้อสินค้าเหรอคะ เอ่อ เห็นเห็นสินค้าเราจากทางไหนคะ ทางหน้าเพจใช่ไหมคะ อ๋อ รายละเอียดใช่ไหมคะ โปรโมชั่นของเรานะคะ สินค้าจนกว่าจะหมดนะคะ อ๋อ คุณลูกค้าไม่ต้องกังวลเลยนะคะ เพราะว่าร้านเราเนี่ยเพิ่งเปิดนะคะ ดังนั้นสต็อกสินค้าแน่นมากค่ะ โอ้โหดูได้แบบสบายๆ เราเป็นคนชิลๆอะนะคะ สบายใจได้ค่ะ <laughs> ส่งอีกสามปีก็ยังส่งได้ค่ะ ไม่ต้องกังวลนะคะ เรื่องแบบโปรโมชั่นจะหมดก่อนนะคะ อ๋อ มีรีวิวไหม บอกเลยนะคะว่าไม่นะคะ เพราะว่า ลูกค้านะคะเป็นคนแรกของร้านเราเลยนะคะ เราดีใจมากๆเลยนะคะ ไม่มีรีวิวค่ะ เรื่องคุณสมบัติของสินค้าน่ะหรอคะ เหมือนหน้าเพจเลยค่ะ เพราะว่าเราเขียนทุกคุณสมบัติใส่ไปไว้หน้าเพจแล้วอะค่ะ อยากจะถามรายละเอียด ก็ก็ทุกอย่างอยู่หน้าเพจแล้วนะคะ อ๋อ อยากให้อธิบายซ้ำใช่ไหมคะ เอ่อ ตัวนี้นะคะก็เอ่ออืมเอ่อ เอ่อก็ ค่ะใช้ได้ใช้ได้ทุกสภาพผิวค่ะ ใช้ได้กับทุกคนค่ะ เหมาะกับทุกๆคนเลยนะคะ ใช่ค่ะ ผิวแพ้ก็ใช้ได้ค่ะ ผิวไม่แพ้ก็ใช้ได้ค่ะ เอาเป็นว่าผิวหน้าแบบไหนก็ใช้ได้หมดเลยอะค่ะ ถามว่ามีเก็บเงินปลายทางไหม โอ้ยตายแล้ว คุณลูกค้าตลกนะเนี่ย เราเพิ่งรู้จักกันครั้งแรกนะคะ เราเพิ่งสั่งสินค้ากันครั้งแรกจะให้เก็บเงินปลายทาง ตลกไปไหมเล่าเนี่ย มันจะเป็นไปได้ยังไงคะ เป็นไปไม่ได้เลยค่ะ เลขบัญชีอยู่ตามหน้าเพจเลยค่ะ ไม่สะดวกอ่านจากรูป อยากให้พิมพ์ส่งเข้าไปให้ใหม่ <laughs> เหมือนจะเรื่องเยอะนิดนึงนะคะ เมรีนะคะ ขออนุญาตคุยต่อทางไลน์นะคะ เพราะว่าทุกอย่างก็เหมือนกับหน้าเพจหมดเลยอะค่ะ เหมือนกับที่แจ้งไปหน้าเพจเลยค่ะ ไม่ต่างกันเลยค่ะ สบายสบายค่ะ สต็อกแน่นค่ะ ไม่ต้องกังวลนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวโอนเลยใช่ไหมคะ จะโอนเลย ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ลูกค้ารายแรก รักนะจุ๊บจุ๊บ ทำไมไม่โอน ไหนบอกว่าจะโอนก็ยังไม่โอน อ่านเราเงียบคืออะไร